อี พี สองนะครับเพื่อนๆอันนี้หลังจากที่ว่าเราสอน นะครับสอนหมักหมูไปนะครับหมูเราก็ดูแบบ มันน่ากินอะนะเอา เราจะ หั่นนะครับดูดูความฉ่ำเพื่อนๆดูความฉ่ำนะครับ อุ้ย ดูแม่งโคตรฉ่ำอะ จับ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 มาดูสักชิ้นนี้จับจับ หูฉ่ำมากนะหูมันน่ากินอะไหนดูดูชูชูขึ้นมา ดูดู โอ้ย น่ากินนะไอ้เอ็กโชว์โชว์ ลงท้องน้ำจิ้มมีไหม
กินไม่มี
เอ็งลงท้องกันเอา รสชาติเดี๋ยวเดี๋ยวบรรยายรสชาติเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเพื่อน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 ดู
ขอไม่
อันนี้นะครับมาสอนนะครับสอนเพื่อให้เพื่อนเพื่อนเอาไปทำเป็นอาชีพ
ขอไม่กินได้ไหม
นะ
อร่อยเลย
เพื่อนเพื่อนจะไปทำเป็นอาชีพว่าอร่อยไหมถามตรงๆเอออ่ะ
อร่อยจัด อร่อยเกินอะ
อร่อยดู อ่าป้อนป้อน
กินก่อนกูเป่าให้
เป่าเป่าเอาเป่า อย่าเพิ่งค่อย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 ไปปะ
อ่ะปากดิ
อาปาก
เร็ว
เร็วๆโอ้ยเพื่อนเพื่อนเขารอ
มันร้อน
อือหื
รอดูอยู่
อ
อื
หืม
ม
กัดไม่ออก
<laughs> กัดดีๆเจ๊
แต่ดีๆ
กินดีๆ
รสชาติรสชาติเป็นไงบ้างครับ
เค็ม
เค็ม
อืม
นะอาจจะใส่น้ำปลามากไปหน่อยมั้ง
แล้วก็นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพราะเรายังไม่มีไอ แบบเครื่องตวงมาตวงนะ
อ่าเรามันกะคาดคะเนอ่ะ
ไม่เป็นไรชิ้นนี้มันเค็มชิ้นหน้าอาจจะไม่เค็มเอ้าหันมาไหม อ่ะค่อยๆค่อยๆเพื่อนๆดู เพื่อนๆดู เอาดู อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะเอ็งกินชิ้นนึงก่อนดูแล้วเอ้ยค่อยๆลงท้องโหแม่งก็ฉ่ำนะพี่ว่ามันฉ่ำมากนะหมูเนี่ย
ให้เจมชิ้นหนึ่ง
เอออ่ะอุ้ย
จบนะเรียกพอ
เออชิ้นเดียวชิ้นนึงอ่ะ
ชิ้นเดียวพอเล็ก
อ่ะเล็กๆอ่ะอย่าเพิ่ง โอ้โหดูความฉ่ำครับเพื่อนๆเอาแม่ง อืม ฉ่ำไหมฉ่ำไหมถามตรงๆนะเอาถามตรงๆเลยฉ่ำไหม
ๆอร่อย
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมากครับ
ที่มือฉ่ำมาก
<laughs> อ๋อมีขี้มือเล็กน้อยก็ธรรมดาเรามันลูกทุ่งนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เออนิดหน่อยเอ้ากระดกกระดกทีนึงเฮ้ยแจ๊คกระดกทีนึงโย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 